ที่จริงผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ขึ้นมาตรงบริเวณนี้เท่าไหร่นะครับ มันอันตราย รถลาวิ่งขวักไขว่แล้วก็ มันไม่มีบันไดทางขึ้นแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้จำเป็นนะ เพราะมีสิ่งสำคัญที่อยากจะให้เห็นอยู่ เห็นไหมครับ ชื่อแขวนของ สะพานปรีดีธำรง ก็ อยากจะพามาชมบรรยากาศนะครับ ตรงนี้คือแม่น้ำป่าสัก ฝั่งตะวันออกของเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่จะเห็นสะพานปรีดีธำรงได้ ถนัดแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็สวยงามนะครับผม จุดที่2นี่คือ สะพานปรีดีธำรงนะครับผม ชื่อปรีดีธำรงนะครับได้มาจากชื่อของคณะราษฎรสองท่าน นะครับ คือ นายปรีดี พนมยงค์กับหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับ ซึ่งทั้งสองท่าน เป็นชาวพระนครศรีอยุธยาโดยกำเนิดนะครับผม สะพานปรีดี ก็เป็น สะพานแรกนะครับที่เป็นสะพานคอนกรีตแล้วก็แบบแขวนนะครับผมในเครื่องหมายคำพูด เป็นสะพานแรกที่ใช้ ชื่อสามัญชนนะครับผม ส่วนสะพานแรกที่เป็นสะพานแนวเดียวกันเนี้ยนะครับผม อยู่ที่นครสวรรค์นะครับ คือสะพาน เดชาติวงศ์นะครับผม อันนั้นเป็นชื่อ เจ้านายนะครับ ชื่อเชื้อพระวงศ์นะครับผมไม่ใช่ชื่อสามัญชนนะครับผม แล้วก็หลังจากสะพานปรีดีธำรงไปแล้วเนี่ยอีกหลายปีต่อมานะครับ ถึงได้มีสะพาน ที่ชื่อ สามัญชนอีกสะพานหนึ่งนะครับคือสะพาน ติลสุรานนท์นะครับผม ซึ่งก็เป็นเรื่องตลกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ประวัติศาสตร์ก็เป็นอย่างนี้ครับมันมักจะเป็นเรื่องตลกเสมอ นะครับผมอย่าไปซีเรียสจริงจังกับมันครับ อันนี้อาจารย์ผมนะครับคืออาจารย์ฉลองสุนทราวนิชนะครับ ก็จะชอบพูด ด้วยประโยคคำนี้ ว่า มันเป็นเรื่องไร้สาระนะครับผม โอ้เดี๋ยวต้องพักเสียงผมไว้นิดนึง ให้ได้ฟังเสียง เรือยนต์นะครับลาก เรือเล็กนิดเดียวนะครับ เรือหางยาวเล็กนิดเดียว แต่ลาก เรือ ท้ายนั้นเบลเลอร์เลยนะครับเป็นเรือขนทรายนะครับผม จุดในการลงทรายก็โน่นนะครับแถวแถวป่าโมกนะครับโซนวัดป่าโมกอ่างทองทางด้านโน้นนะครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นแหล่ง ขุดทรายนะครับถ้าท่านเดินทางไปสุพรรณโดยใช้เส้นป่าโมกเนี่ยก็จะเห็นว่า ข้างทางเต็มไปด้วยบ่อขุดทรายนะครับผม นะครับ เรือลำเล็กนิดเดียวแต่ว่าก็ลาก เรือลำใหญ่บรรทุกหนักได้ ของแบบนี้มันอยู่ที่เครื่องยนต์ครับ มันอยู่ที่หัวใจนั่นเอง นะครับผม ก็ลากไปออกโน่นนะครับผม แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมลงปากน้ำเจ้าพระยา นะครับ ที่สมุทรปราการนะครับ ผมเคยมีนักศึกษาอยู่คนหนึ่งนะครับที่สนใจทำเรื่องเรือขนทรายนะครับ เขาได้ข้อมูลมาบอกว่า มันยังคงเป็นเส้นทางการขนทรายที่สำคัญนะครับ ในระดับประเทศเลยนะครับผม เป็นเส้นทางที่ไม่ต้องเสียสวยมากเหมือนเส้นทางบกนะครับผม ไปเสียทีนู่นเลยปากน้ำเจ้าพระยาเลย นะครับ แต่ก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับในสภาพที่แม่น้ำตื้นเขินลงเรื่อยๆนะครับผม กิจการขนทรายอาจจะได้รับผลกระทบ นะครับ กลับมาที่สะพานปรีดี-ธำรงต่อนะครับผม สะพานนี้สร้างในปีพ.ศ. 2483นะครับผมสืบเนื่องจากการสร้างถนน นะครับที่ตัดเชื่อมเข้ามาเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับผม แล้วก็ เปิดนะครับเป็นทางการใน วันที่ 14 กรกฎาคม 2486 นะครับผม 14 กรกฎาคมก็เป็นวันเกิดจอมพล ป. พิบูลสงครามพอดีนะครับผมนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญนะครับจอมพล ป. พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นก็เป็นผู้ ตั้งชื่อว่าสะพานปรีดีธำรงเองนะครับแล้วก็จอมพล ป. ก็มาเป็นประธานในการ พิธีเปิดใช้สะพานนี้เป็นทางการนะครับผม สะพานนี้นับว่าเป็นจุดเปลี่ยนอย่างสำคัญอันหนึ่งนะครับที่ก่อให้เกิดการสัญจรที่เชื่อมระหว่าง เกาะเมืองพระนครศรีอยุธยากับ โลกภายนอกนะครับผม นะครับแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนของอะไรหลายๆอย่างนะครับในการพัฒนานะครับผมคือ การสร้างถนนสร้างสะพานมันไม่ใช่แค่ถนนหรือสะพานอยู่แล้วครับผมแต่มันจะเป็นจุด กำเนิดของการพัฒนาอย่างอื่นตามมานะครับผม ซึ่ง พัฒนาการสำคัญนะครับตั้งแต่ศตวรรษที่19แล้วเนี่ยนะครับเราจะพบว่าการสัญจรทางบกได้เข้ามาแทนที่การสัญจรทางน้ำมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าการ เกิดเทคโนโลยีอย่างรถยนต์นะครับเข้ามามีบทบาทแทนเกวียนแล้วก็เรือนะครับผม ปัจจุบันนะครับ สะพานปรีดีธำรงเนี่ยนะครับก็ถูกประกบสองข้างนะครับด้วย สะพาน ตั้งชื่อว่า สะพานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับสะพานสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับผม ถ้ามาจาก เจดีย์นักเลงนะครับมาจาก ถนนสายเอเชียนะครับผม ก็ สะพานปรีดีจะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ ทางด้านขวามือก็จะเป็นสะพานสมเด็จพระนเรศวรและซ้ายมือก็จะเป็นสะพาน สมเด็จพระเอกาทศรสนะครับผม ในตรงเชิงสะพานนะครับทางด้านนอก นะครับผม ฝั่งตะวันออกของเกาะเมืองเนี่ยตรงถนนโรจนะเนี่ยก็จะเป็น หลักกิโลเมตรที่1และ0นะครับกิโลเมตรที่0นะครับของ อยุธยานะครับผม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าได้มาถึง อยุธยาหรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับส่วนที่เป็นหลักกิโลเมตรที่1นะครับผม สองสะพานที่ประกบนั้นสร้างขึ้นมาภายหลังนะครับสร้างขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมแล้วก็ เดิมเนี่ยมีแค่สะพานอยู่สะพานเดียวคือสะพานปรีดีธำรงนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ เมื่อสร้างสะพานสองเส้นขึ้นประกบแล้วเนี่ยก็ได้มีการเสนอนะครับ ทางการนะครับก็ จะทุบสะพานทิ้งนะครับผมแต่ปรากฏว่าชาวพระนครศรีอยุธยาไม่ยอมนะครับผม แล้วก็ถกกันไปถกกันมาแล้วก็ได้ข้อสรุปว่าการมีสะพาน3เส้น ก็เป็นประโยชน์นะครับผม ในแง่ของการสัญจรอย่างยิ่งเลยนะครับผมก็ยังเห็นได้ชัดก็คือว่าการข้ามไปข้ามมาของระหว่างเกาะเมืองเนี่ยนะครับมันสะดวกมากขึ้นนะครับผมมันไม่ต้องไปยูเทิร์นไกลนะครับผม แล้วก็ลดปัญหาเรื่องของการจราจรที่ติดขัดและลดปัญหาอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับผมเพราะว่า ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนเกาะเมืองหรือคนอยุธยาก็จะนิยมข้ามสะพานโดยใช้เส้นกลางนะครับผมถ้าสัญจรภายในอยุธยานะครับแต่ถ้าเดินทาง เข้าออกนะครับจากอยุธยาจะไปกรุงเทพหรือจะไปโซนอื่นๆที่ห่างออกไปเนี่ยนะครับก็ ใช้สะพาน สมเด็จพระเอกาทศรสนะครับกับสะพานสมเด็จพระนเรศวรนะครับผมก็ก่อให้เกิดการ สะดวกนะครับผม